ไหนมึงอยู่ไหน มึงอยู่อ๋อ กูเจอแล้ว
ไม่บอก
กูเจอแล้ว
ยากูแอบอยู
เฮ้ยเปิดประตูวาร์ป่ แอบเชี่ยอะไร ไม่โคตรที่จะไม่เนียนไว้เธอ
เออ
มันไม่มีความเนียนเลยเลยวันนี้เดี๋ยวครูจะมาแบบว่าอะไรก็มึง
แอบอยู่ นั่นจะทำกูอีกแล้ว
airline อยู่ไหม มันโดนที่ไหนหึหึหึ
อ่า
ไหนเนียนปะ
จะทำอะไรก็พูดไปสิ
เขาพาเธอมาฟาร์ม ก็มึงดูเวลมึงดี ทำไมไม่เห็นเวลมึงวะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวทำไมไม่เห็นเวลมึงอะ
แห่สมหน้า
เฮ้ย ออกมาจากต้นไม้ดิ ออกมา
อ่าเอา
อ่าสองพันสามร้อยสิบเว้ยเธอ
ทำไม
ก็ ก็มึงยังไม่ตันไง วันนี้กูจะพามึงให้ตัน
แล้วทำไม
ต้องสองพันสี่
มึงก็เอารหัสกูไปทำดิ
อ๋อไม่
ยังไงมันก็ยังไงมันก็ต้องพากูไปทำอยู่แล้วใช่ไหมมึงก็เอารหัสกูไปทำเลย
ไม่เอา มึงไปด้วยตัวเอง
เอารหัสกูไปทำเลย
มึงไม่ภูมิใจอ่ะ ทำด้วยตัวเองอ่ะ ทำด้วยตัวเองไม่ภูมิใจอ่ะ
ไม่อะ ไม่เป็นไรมีคนอื่นทำให้ภูมิใจกว่า
อะไรวะ เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนผลด้วย เป็นผลที่แบบว่าจะสามารถช่วยการฟาร์มของมึงได้เว้ย นั่นก็คือผลพระ
ไม่เนี่ยมึงก็เอารหัสกูไปฟาร์มเลยไหนไหนมึงก็จะช่วยกูฟาร์มแล้วมึงก็เอารหัสกูไปเลย
ไม่เอา
มึงก็มีรหัสกูมึงก็กดเข้าไปเลยไม่ไม่โอเค
โอเค โอเค ไม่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 อ้าวมึงบอกแล้วว่าไม่โอเคโอเค โอเค มึงพูดแล้ว
ไอ้เชี่ยกูหมายถึงมึงอ่ะไอ้เชี่ยมึงพูดอยู่นั่นแหละโอเคโอเคอะไรอ๋อมึงโอเคที่จะเอารหัสกู
<laughs> เอ้าก็โอเคไง เออ แต่แต่แต่มึงแต่มึงแต่มึงพูดแล้วว่าไม่โอเค
โอเคงั้น จบคลิปละไป
มึงมึงพูดแล้วว่าไม่โอเค พูดแล้วเกี่ยว
ไม่เกี่ยวไอ้สัตว์มึงมึงมึงไม่ได้จะหมายถึงอันนี้มึงไม่ได้จะหมายถึงอันนี้มึงอย่าตอแหล
เกี่ยว ไปเริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่าเธอไป let's go
ไม่ไป
เฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass หรือจะเป็นการเติมแบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี ขั้นต่ำแค่ ยี่สิบ บาท และยังบริการกด game pass rate เจ็ด มีอะไร map อะไรบ้างขึ้นมา เอามา All Star Blox Fruits King Legacy หากใครสนใจดูเว็บ Lawa Bux ได้ที่ใต้ล่างคลิปเลย ใครอยากได้คอมดีๆใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน iHAVECPU ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง iHAVECPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน
มา มานี่มา เขาเอาผลพามาแล้วด้วยเธอ
อุ้มกูดิ
นี่มึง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 ดูมึงดูมึงดู
อุ้มกูไป
ดาบไม้
อุ้มกูดิ
ดาบไม้ อุ้มอะไรปัญญาอ่อน
สับหมู สับหมูไงมึงกับปัญญาอ่อนเฮียถือถือถือมีดสับหมูอะมึงอะ
เฮ้ย ออกจะเท่ โคตรเฟี้ยวเธอ มึงว่านั่งอยู่ดีๆ แล้วจะมีเจ้าทะเลเกิดมาปะ
ไม่รู้กูจะเดินของกูมึงก็ขับไปเดี๋ยวกูเดินตาม
เร็วๆดิ เร็วกว่านี้ เอ้า เกิดเฉย เอ้า
มาข้าวดิกูไปแล้วบาย
เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
<laughs> ถ้าเราเฮียอะไรเดี๋ยวกูก็ตายค่ะนั่นนั่นกูโดนกดจมน้ำ
มึงเป็นผลน้ำแข็ง มึงโดนจมน้ำได้ไงฮะ
โอ้มันจมได้ก็มันกดกูจมน้ำไง
เท่ดี
ถ้ากดกูหล่นไปใต้น้ำกูก็ กูก็กูก็จมน้ำ
เฮ้ย กูหลบ มึงไม่ช่วยตีเลยอ่ะ ทำไมไม่ช่วยตีเลย
ไม่ช่วยเฮียอะไรกูช่วยอยู่เนี่ย
<laughs> โอ้ยผดโอ้ย
ช่วยได้แค่นี้แหละ
โดนโจมตี มันจะตายแล้วเอ้ยเรียบร้อยไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี มาโคตรเยอะอ่ะเอ้ยมึงมึงได้เวลเท่าไหร่อ่ะนี่ไงได้มาตั้งหนึ่งเวลสุดยอดเป็นการ
หนึ่ง โอ้โหเยอะมาก
โอ้โหการฟาร์มเวลสุดดี
ยังแม่งเยอะจัด
โคตรด
เยี่ยเกินไป
ี โอ้สุดจัด เดี๋ยวเราจะไปกันที่เกาะช็อกโกแลตนะเธอเพราะว่าเกาะช็อกโกแลตนะมันเป็นจุดที่ไว้ให้เธอฟาร์มเว้ย
เอาอะไรอีกแล้ว
เอาก็มันเป็นเกาะใหม่ให้มึงฟาร์มอะไรมึงจะฟาร์มเกาะไหนเป็นฟาร์มเกาะเริ่มต้นของเกาะของโลกสามไหม
อะไรอะไรอะไร
เร็วๆดิน้องน้องรีบมาจุดเล็กๆนะ
พี่ไม่รีบอะโทษที
กูเรียกมึงน้องแล้วมึงแทนตัวเองว่าพี่โคตรรั่วเลย
<laughs>
ขำพี่อะไร ขำไร
ไหนวะเอ้าอยู่ไหนอะไม่เห็นเห็นเลย
นะมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมเนี่ยมึงเห็นไหม skill skill หันขวามาดิมึงไปไหนอะเอ้า
เอาขอช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอะไร ไม่ใช่
ไหนอะ
เนี่ยมึงเห็น skill ดาบไหมโอ้ยซ้ายมึงเนี่ย หันซ้ายมาหน่อย แม่งไปทุกที่ที่ไม่มีกูอ่ะ
อ๋อ
น่ะเธอรับ quest อ่ะเธอเห็นที่รับ quest ไหมอย่าเพิ่งต
ไหนอะ
ี
ไหนอะ ไหนวะ
นี่ไงที่รับ quest นี่ไงนี่ไงชึบ
ไหนวะ มึงจะมาทำกูกดอะไรใช่ปะไอ้เชี่ยกูจะตายห่าแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เอ้ามึงไม่ตีมอนหวา
ที่เป็นเหี้ยอะไรมากปะ ไอ้เหี้ยกูรับอยู่อ่ะไหนมันอยู่ไหนมานี่ดีมาไอ้สัส
นี่ไงมันอยู่นี่ไงตีเลยตีเลย
เหี้ยอะไรกันมากไหมคะ อุ้ยเธอ
เอา เอาเอา
อุ้ย
เอา เอาเอาเอาตายเฉยตายเฉยเธอ ทำไมเธอทำงี้
ลมกูอ่ะ
เธอมึงโดนมอนฆ่าตอนนี้คอมเมนต์คอมเมนต์แบบล้นหลามเลยเธอพี่ฟ้ากากมากพี่ฟ้ากากมาก
มันลมกู ก็หนึ่งหนึ่งดิ ก็หนึ่งหนึ่งดิมันลุมกูทำไมอ่ะเดี๋ยวดูหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวดูหนึ่งหนึ่ง
นี่อะไรเรายังลุมมอนเลยอยู่นี่ไงดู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 
ไปไหนแล้ว
ไม่ตีมันวะ
อือตีอยู่
ตึ้ง
เฮ้ยเธอเราเอามันไปไหนล่ะโอ๊ยเยี่ยมจะตา
<laughs>
ย
อะไร
ไอ้เยี่ยมมึงมาช่วยกูฟังหรือว่ามาป่วนกูไอ้สัตว์ถ้ามาป่วนกูจะออกจากเกมแล้วกูจะไม่เล่นแล้ว
ไม่ได้ป่วนเออ
ไอ้เหี้ยก็มึงดูดิมึงผลักมันออกทำไมอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ยเอา
ช่วยตีมันเป็นพระช่วยตีเนี่ยเอา
อ่าอ่า อ่า
เห็นไหมพอกูไม่ช่วยดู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 
จะตายแล้วจะตายแล้ว
กาก
มึงสิ
เฮ้ยมึงจะตายโอ้โหเนี่ยเมื่อกี้ถ้ากูไม่ปาดดาบไปนะมึงตายแล้ว
ยาอ่อน ไม่ตายหรอก ดู
เธออย่าตีมึงจะตายแล้วมึง reset ก่อนเธอมึง reset ก่อน
ไม่ตายเปิดเผาใส่ด้วย
นี่โคตรตึงโคตรตึง
มาดีมาดี มาดีมาดีมาดี
ทำไมพี่ตึงเย็นขนาดนี้
เที่ยวฟังฟังมันได้แค่สี่ตัวเองขี้เกียจเล่นแล้ว
เออล้มเลิกละไม่เล่นละ
ไม่เอาแล้ว
เปิดไฮคีดิเธอเธอไม่เปิดไฮคีอ่ะไฮคีสังเกตมึงได้เปิดบ้างไหมเนี่ย
เปิดดิ
อ้าวตายหาไปหนึ่งตัว เดี๋ยวกูช่วยตีเดี๋ยวกูช่วยตี
อย่าแย่ง
ช่วยตี
แย่งหรือเปล่าเมื่อกี้
มึงตีได้กี่ตัวแล้วเนี่ยไม่ได้แย่งไม่ได้แย่งไม่ได้ตั้งใจ มันอยู่ไหนวะมันยังไม่เกิดอ่ะเธอ
แย่งกูเหรอ
ไม่ไม่ได้แย่งจริงๆนะ
แย่งกูเหรอ
ไม่ได้แย่ง ชึ่ม น่ะเธอมอนเลือดแดงแล้ว
แป๊บนึงเล่ามานี่ดิ
ไงลากมาลากมาแล้ว
เธอแย่งเขาเหรอ เธอจะมาแย่งเขาใช่ไหม
ยังไม่ได้แย่งเลยมึงเห็นไหมว่ามึงยังได้มอนอยู่เลย
เสร็จแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาตีมอนต่อให้
โอ้ย ต้องรอ quest ใหม่ใช่ไหม
ใช่แล้วเสร็จแล้วเราต้องรับ quest ใหม่เป็นไงการฟาร์ม
ขี้เกียจอะ เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆเลยนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราต้องเปิดโปรใช่ป่ะเธอ เราต้องเราต้องเปิดเปิดโปรนะเธอเนี่ยเธอแบบแบ่บแบบตัวเธอลอยลอยอยู่ตรงนั้นนะแล้วแบบลอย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 ตีมอนอะ
<laughs> ใช เออ
เออเราเราต้องเปิดโปรเนี่ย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 แบบอยู่อยู่เหนือมอนอย่างเงี้ยเธอ
โคตรเท่อะ <laughs> เท่ดีนะ
เฮ้ยสุดยอดเลยแต่เราจะมาทำให้คนดูดูไงว่าแบบว่าการฟาร์มมือนะมันเท่มากๆเว้ยเธอ มันสุดแสนที่จะโคตรเท่และไม่เอาเปรียบใคร
ขี้เกียจแล้วอะ
ไม่วะ
ขี้เกียจแล้ว
แค่นี้ทำมาเป็นขี้กงขี้เกียจแล้วมึงตีสดอย่างเงี้ยมึงไม่ใช้สกง skill อะไรของมึงเลยวะ นี่มากูช่วยมา
ไม่ใช่แล้วมันไม่แทบไม่ได้ใช้เลย
อ๋อมันไม่โดนเนี่ยมันไม่โดนอ่าเธอมอน
มันก็หมดไป ใช่
ทำไมมันเด้งหายไปไหนตลอดเลยอะ ไอ้เธอมันเลื่อนน้อยอยู่อยู่ตรงเขาอยู่ตรงเขา
ไหนอะ
นี่ไง มันตามกูมาอยู่เนี่ย
ไหนอะ
ตีมันเอ้ยสุดยอดว่ะโอ้โห จริงๆเขามีโค้ดอี
ก็ชมนะชม
เอ็กซ์ พีคูณสองเนี่ยนะเธอเอาป่ะ เอาป่ะเอาป่ะมันจะเป็นแบบว่าคูณสอง อี เอ็กซ์ พี ที่เธอได้อ่ะ เอาไหม
เออก็เอามาสิพูดอยู่นั่นแหละว่ามีแล้วไหนอะ
เดี๋ยวกูให้ เดี๋ยวกูให้อ่ะมึงเห็นโค้ดที่กูให้ไปไหม เห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็นแล้ว
เออแล้วมึงแล้วมึงทำการก๊อปโค้ดเว้ยแล้วมึงเห็นนกนกสีฟ้าป่ะเธอเหมือนคล้ายๆแบบแอปแอปแอปฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ เสร็จละไป
อ่ะใส่แล้วเหรอ
ทำต่อเลย
อ้าวกูกำลังจะบอกเลยว่าแบบว่าให้กดให้กดที่มันแล้วก็ใส่แล้วก็กด
ใช่
submit อะไรพวกเนี้ย เอาเป็นเลย
เออทำเสร็จแล้ว
โอ้
ทำเสร็จแล้ว
ฉลาดจังเลยอ่ะไม่ชอบคนเลยไม่ชอบคนฉลาดเลย
เอ้า เราเราผิดมากไหม
ผิดผิดที่ฉลาด
ว่าไปแล้วเราผิดไหม
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยล่อล่อตีเผาอืมผิด
ว่าไปแล้วเราผิดไหม ว่าไปแล้วเราผิดไหม
ผิด
ว่าไปแล้วเราผิดไหม
เลือดน้อยอยู่อะเธอตีมันเออกูติดอยู่เป็นไงคูณสองป่ะเธอ อี เอ็กซ์ พี
เออไม่รู้ว่าลืมรับ quest
มึงกวนตีนปะตีมาตั้งนาน
เนาะ
<laughs> ตีมาตั้งนานเธอ
เราลืมอ่ะ <laughs> เราไม่ได้สังเกตอะ <laughs> เท่ว่ะเท่ว่ะ
สุดยอดจริงๆ เฮ้ยเท่จังเลยอ่ะเฟี้ยวจัง
เท่เนาะ ขอบคุณ ไม่เป็นไรไม่ต้องชมเขินเขิน
อุตส่าห์แบบเมื่อกี้ลงทุนเธอเปิดเผาเลยอะแล้วก็ผลลัพธ์ก็คือ
เนาะเนาะเนาะ
ผลลัพธ์ก็คือ
เออ
อืมจริงๆมึงควรเอาผลพามานะเธอถ้ามึงเอาผลพามานะป่านเนี้ยแบบ
คืออะไรอะ
มึงมึงไม่จำเป็นต้องตายเลยอะ
โอ้ไม่บอกคุณอีก ผลของแข็งก็ใช้ได้เหมือนกันกูมันเท่
คิดเองไม่เป็นไงไม่ชอบคนไม่ฉลาดเลย
ไอ้ เหี้ย ว่าส้นตีนนะมึงอ่ะเป็นเหี้ยอะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยว่าไม่ชอบคนฉลาดตอนนี้กลายเป็นไม่ไม่ชอบคนโง่
เหี้ยมึงเอ๋อไง แก่ ยาอ่อนแล้ว
<laughs>
<laughs>
กลายเป็นสุดท้ายกูไม่มีคนชอบเลยผมเอาจะหล่อเท่ smart
แล้วมึงจะผลักมันออกจากเผ่ากูทำไมอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยกูจะตายห่าแล้ว
ไม่มันมันมันไปจากมึงเองเว้ยผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่เขาไปจากคุณเองอะ
ปัญญาอ่อน
<laughs> เฮ้ยกูปิงยังวะทำไมวันนี้มันปิงยังเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่เธอเธอเธอเดี๋ยวกูส่งมอนไปฮะอืม
ไหนอ่ะ
นี่ไงกูส่งมอนมาให้
โอ้โหมาแค่นี้เนี่ยนะไม่ต้องก็ได้มั้งเดี๋ยวกูเดินไป
กูจะ อะไรมาตั้งไกลบอกแค่นี้โอ้โห
โอ้ยไกลมากงับไกลมากงับไกลสุดๆไปเลยงับ
โอ้ ไกลมากๆไกลมากๆไกลสุดๆไกลมากๆเป็นไงเธอเลเวลเท่าไหร่แล้วไหนดูดิไหนดูดิโอเค
สิบห้า สิบห้า
สิบห้าเองเหรอกูก็รู้สึกว่า
โคตรนานอ่ะ
กูรู้สึกว่าฟาร์มนานมากเลยนะ
ปวดหลังปวดหลังแล้วเกลียดแล้วลากไม้หน่อยดีโอ้ยฮอฮอยฮอฮอ
นี่ไงลากให้อยู่มึงใช้ความพยายามของมึงในการเดินมาหามอนมึงดินี่ไงตีละสามพันเอาแล้ว
ว่ารหัสคุณฟาร์มดิ
เออ
โอ้ย
เอ้ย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 ฮะ
โอ้ยแล้วมึงผลักไปทำไมอ่ะ
เอาไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าแบบมึงกำลังตีก็นึกว่าแบบเออต้องการให้กูช่วย
โอ้ยเหี้ยแล้วมึงผลักเนี่ยนะกูยืนอยู่ตรงนั้นแล้วมึงจะผลักทำไมมึงผลักเพื่ออะไร อีกตัวเดียวก็จะครบแล้วเนี่ย มาผลักกูเอ้ยมาผลักมอนไม่ใช่ผลักกู ผีกูเปิดเผาอยู่แล้วมึงผลักมันออกไปทำ
ขอโทษได้เปล่าขอโทษได้เปล่า
เหี้ยอะไรวะ
ขอโทษได้เปล่าคือมึงมึง
ไม่ได้ไม่ให้อภัย
มึงก็ต้องส่งสัญญาณให้กูหน่อยไหมว่าเปิดเผ่าแล้วนะย่า ฮะ อะไรนะอะไรอะไรอะไรไม่ไม่ไม่ได้ยินไม่ได้ยินสัญญาณเน็ตไม่ดีไม่ได้ยินเลย
มึงอะ
<laughs> เฮ้ยมอนมันจะตีกูตายเนี่ยมึงไม่ใช้ดาบโยรุหน่อยวะมึงไม่ใช้ดาบโยรุหน่อยวะ
ก็เรื่องของมึงดิใช้หาไปเลย แล้วเรื่องอะไรกูต้องใช้
โอ้โหแล้วกูจะทำให้มึงทำไม
อ่าอ่าอ่าใช้หน่อยก็ได้เฮ้ยมันไม่แรงเลย มันสู้หัวน้ำแข็งไม่ได้
ไม่แรง อ๋อมึงไม่ได้อัพสายนี่
เออไง
ถ้ามึงทำงี้เอ้า โดนมอนมึงแล้วก็เผลอล้าน
โอ้ยกูจะตายห่าแล้วนะ
เฮ้ยเธอใช้ผลน้ำแข็งดิ โอ้ยกูช่วยมึงก่อนเลยเดี๋ยวตายใช้ผลน้ำแข็งเธอกูบอกว่ามึงไม่ได้อัพสายดาบนี่ใช้จังเลยสนุกมากเลยนะเนี่ยเย้ โอเวอร์ตันแม่งแบบรีเลือดด้วย
อะไรกูก็รีนะ
เลือดไงอะไรรี
กูก็รีเหมือนกันเลือดอะ
อ๋อ
บอกแล้วตอนรีเลือดด้วยแต่กูว่าไม่ตามมันก็รีนะ
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่รีเลือดแบบมาแบบโผล่มาเต็มเลยไงอย่างนั้นต่างหาก
ก็ก็ใช่ไงก็ใช่ไง
อ้าวเหรอ
ก็เออกูก็เป็น
ไม่ของกูไม่เป็นกูหมายถึงมึงอะ
บ้าเลย
<laughs> มึงสิบ้าเลย
มึงมึนหรือกูอะไรมึงบ้าปะเนี่ยเหวอเหี้ยอะไร
มึงสิมึนมึงกำลังมึนอยู่มึงไม่รู้ตัวเหรอ
มึงอ่ะปัญญาอ่อน
และและและ
เฮียมึงจะแย่งกูทำไมวะกูถามจริงเหอะ
กูไม่ช่วยละ กูไม่ช่วยละ
ก็เรื่องของมึงก็เรื่องของมึง
โอ้ไม่ง้อกันเลยไม่ง้อเลยไม่มีการง้ออะไรทั้งสิ้น no
ไม่มีอ่ะแล้วทำไมกูต้องง้อมึงด้วย
นิดนึงนะนะ
ไม่
นิดนึงนิดนึง
ไม่เรื่องเหี้ยอะไรกูจะไม่มีวันง้อมึงจำใส่หัวมึงไว้เลย
จำใส่กับหัวมึงไว้อ่าเนี่ยกูทำให้เลือดน้อยสำนึกบุญคุณซะมึงมึงต้องสำนึกบุญคุณกู
ไม่อ่ะ ขอบคุณนะขอบคุณนะแต่ทีหลังไม่ต้อง
แต่แบบแต่แบบ อืมกูว่าละ มีมอนให้เธอตีเต็มไปหมดเลยนะเร็วเท่าไหร่แล้วอ่ะยี่สิบห้ายัง
ยี่สิบเก้า
เฮ้ยมึงรับ quest ใหม่ได้แล้วนี่ไง chocolate bar battle อันที่สองอันที่สอง
โอ้ ยกูเมื่อยแล้วรับแล้วตีอันไหนฝั่งนู้นปะ
ตีนี่ใช่แล้วเดี๋ยวนี้ทำแบบสัก quest หนึ่งมาเธอสัก quest หนึ่ง
ฮะ
สัก quest หนึ่งสัก quest หนึ่งทำสัก quest หนึ่ง
คือ
ทำให้เสร็จสัก quest หนึ่งไงมึงงงอะไรวะ
ไม่เข้าใจ
มึงจะตายอ่ะ
โอ้ยตาย
กูว่าละ <laughs> มึงนี่มันนักรบใจกล้าจริงๆเลยนะสุดยอดเธอสุดยอดมากทำดีมาก
เอ้า มันกระเด็นไปไหนอะ
นั่นไงมันอยู่ตรงข้างหลังเธอเนี่ยนี่นี่นี่มันอยู่ตรงนี้ อ่ะกูส่งมอนไปให้เป็นไงโอ้โหถึงมือถึงมือ ส่งไวยิ่งกว่าเคอรี่
เออ ดีแล้วโอ้ยไปรับ quest ก่อน
โอเคเอาล่ะมาก็สำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ไปก่อนละปล่อยให้น้ำฟ้าฟาร์มไปดีกว่าปล่อยเซอร์เลยปล่อยน้ำฟ้าเซอร์
จบไวจังอ่ะไม่รอตอนกูแบบฟาร์มเสร็จเหรอแบบฟาร์มเต็มแล้วอะไรเงี้ย
เดี๋ยวทิ้งท้ายให้ตอนจบแล้วกันมาล้อเล่นไม่มีหรอกเพราะว่าวันนี้มันก็ยังฟาร์มไม่เสร็จหรอกมันจะดองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้มันไม่เสร็จหรอกโอเคสำหรับคนวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบาย
เสร็จ
see you again นะจ๊ะ
มา